โอเค ตัวนี้จะเป็นขนมปังฟักทองแบบหวานนะ ขั้นตอนการทำนะคะ กบก็จะเอาตัวนมสดผสมน้ำตาลนิดนึง ไข่ไก่ แล้วก็ยีสต์คนเข้าด้วยกัน ใช้แป้งขนมปังกับแป้ง เค้กเข้าด้วยกันนะ เสร็จแล้วเราก็จะมีการบดฟักทองเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วในการทำเนี่ยเราก็จะนวดแป้ง ฟักทองบดนะคะ แล้วก็ยีสต์เข้าด้วยกัน นวดประมาณ 5 นาทีนะ เสร็จแล้วเราก็ พักไว้ 1 ชั่วโมงนะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมีฟักทองบดอีกส่วนหนึ่งผสมกับเนย แล้วก็น้ำผึ้ง นะคะ กบจะคลี่ แป้งเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะ หลังจากเราคลี่แป้งเสร็จแล้วเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆใช่ไหม เราก็ทาไส้ฟักทองบด กับน้ำผึ้งกับเนยที่เราเตรียมไว้เนี่ย ทาไปครึ่งแผ่น แล้วก็ตลบอีกครึ่งแผ่นกลับมา จุ๊บ นะ แล้วเราก็ตัดเป็นเส้น นะคะ พอตัดเป็นเส้นเสร็จ 2 เส้นเนี่ย เราจับไขว้กัน ไขว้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  ตัดจนเกือบสุดเลยนะ จนถึงสุดขอบ เกือบสุดขอบพับนะ เว้นขอบพับนิดนึง ประมาณเซนนึง ไขว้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  แล้วก็ม้วนจากขอบพับเนี่ย ตลบกลับมานะคะ มันจะได้สิ่งที่เราได้คือ ลวดลายของตัวขนมปัง เห็นไหม ทีนี้ ถ้าจากภาพตามสูตรที่กบทำ นี่ไง เส้น คือกบตัดออกมา 7 เส้น กบก็เลยไขว้ 2 ข้าง และตรงกลางถักเปีย คนเราต้องพลิกแพลง นะคะ ลายมันจะเป็นเปียสวยๆอย่างนี้ นะ ดูก้นนะไม่ไหม้ สวยเชียว แล้วเห็นฟักทองนะ ฟักทองในเส้นจะออกมา ยัง เสร็จแล้วหลังเราม้วนเสร็จแล้ว เราใส่โลฟเสร็จแล้ว เราก็พักไว้ 40 นาทีนะคะ ก่อนอบ เราวางเตาอบเสร็จ ก่อนอบเนี่ย ให้เอาไข่แดงกับนมสดทาหน้าเขาก่อนนะคะ แล้วโรยหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์ นะ โรยหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์เสร็จแล้วเนี่ย เอาไปอบไฟ 180 องศา 25 นาที นะ อบเสร็จออกมาทาเนยละลายนิดนึง นะ พักให้เย็น เนื้อที่ได้เห็นฟักทองไหม เห็นไหม กบจะมีฟักทอง บดอยู่ข้างในด้วย ยุบ แล้วลองยุบ ยุบ ยุบ มา ยุบ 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 ตรงนี้จะมีกลิ่นน้ำผึ้ง เขาขอบใส่ไส้ฟักทองผสมน้ำผึ้งเข้าไปข้างในด้วย หอมอัลมอนด์โฟร์ด้วยเหรอ เราก็ทำขนมปังทานเองได้ที่บ้านเหมือนกันนะ